กัดไม่ปล่อย Live Update วันนี้นะครับ จะมาเล่านะกลยุทธ์การตั้งราคาขายบน TikTok นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมทำ เอ ไอ ตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ MyGPT ของผมนะครับสำหรับการตั้งราคาบน TikTok โดยเฉพาะเลยนะครับ นักเรียนถามมาเยอะมากนะครับ ว่าเวลาการตั้งราคาเนี่ยตั้งราคายังไง เพราะว่าตอนนี้ต้นทุนค่าธรรมเนียมมันเยอะมากเลย ไม่รู้จะต้องตั้งราคายังไง ซึ่งวันนี้ผมไปให้ทีมงานนะครับ ช่วยทำโปรแกรมนะครับเป็น เอ ไอ นะครับที่จะเอามาช่วยนะครับให้กับนักเรียนเพื่อตั้งราคาขอแค่คุณรู้ต้นทุนในการขายก่อนนะครับ ถ้าคุณรู้ต้นทุนในการขายเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้ทันทีเลย หลายคนนะครับที่เป็นเจ้าของสินค้านะครับ เจ้าของกิจการ เจ้าของสินค้าที่อยากจะขายบน TikTok นะครับ สิ่งที่คุณต้องรู้นะครับ คือมันจะมีต้นทุนในการขาย ต้นทุนในการขายของใน TikTok อ่ะ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาขายใน TikTok เนี่ยไม่ใช่ หนึ่งร้อย บาทหักต้นทุนและได้กำไรเลย ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คุณต้องมีต้นทุนนะครับ ต้นทุนใน TikTok มีอะไรบ้าง ต้นทุนใน TikTok เนี่ยต้องกลับไปย้อนนะครับ กลับไปย้อนเลย การขายของใน TikTok เนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียม ซึ่งค่าธรรมเนียมเนี่ยหลักๆมันจะมีอยู่ สาม ค่า คือหนึ่งนะครับ ค่าธรรมเนียม TikTok อ่าจะมี สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สอง เขาเรียกว่าค่าคอมมิชชั่น TikTok อันนี้ไม่ใช่ค่าคอมมิชชั่นของนายหน้านะ ของ TikTok จะอยู่ที่ หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ สาม นะครับ ค่าส่งเราเรียกว่า เอส เอฟ พี นะครับ หรือ Extra Com จะอยู่ที่ หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ และตอนนี้มันมีค่าพิเศษมาคือค่า Infra Infrastructure Fee นะครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด บาท ซึ่งทั้งหมดข้างค่าเนี่ย เวลาคุณขาย หนึ่งร้อย บาทเนี่ย คุณจะโดนแน่ๆนะครับ ขายของ หนึ่งร้อย บาทเนี่ย คุณโดนไปประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยคิดคร่าวๆ ถ้าร่วมแคมเปญก็จะโดน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องคิดคร่าวๆเลยนะครับ คิดเบื้องต้นเลย ตีไปง่ายๆ หนึ่งร้อย บาทเนี่ย สมมติคุณขายราคา อ่า ราคาขาย หนึ่งร้อย บาท คุณจะโดนแน่ๆ ยี่สิบ ยี่สิบ บาท ฉะนั้นเนี่ยเราต้องคำนวณราคาเผื่อไว้ เพราะอะไรครับเพราะว่าขายดีขาดทุนน่ะมันมีมาเยอะแล้ว ขายดีจนขาดทุน ตอนนี้ผมก็เลยทำโปรแกรมมา เขาเรียกว่า MyGPT MyGPT ของผมเนี่ยช่วยตั้งราคาแพลตฟอร์ม TikTok ตัวนี้ สิ่งที่เราต้องทำทำยังไง หนึ่งนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำนะครับ อ่า ทีนี้ผมมาสอนใช้นะครับ สอนใช้ง่ายๆ เบื้องต้นเลย วิธีการใช้นะครับ คือหนึ่งนะครับ เราจะขายอะไร สิ่งที่คุณต้องใส่นะครับ ขายอะไร เช่น ผมอยากขายเคสมือถือ สอง ต้นทุนราคาเท่าไหร่ ต้นทุนราคา ห้าสิบ บาท มันต้องใส่ทั้งหมด ห้า ค่าด้วยกันนะครับ ห้า ค่านะ เวลาใช้ใช้แค่นี้เลยนะครับ สาม ค่านายหน้ามีไหม ค่านายหน้าคือค่านายหน้า Affiliate เราจะให้กี่เปอร์เซ็นต์ ให้ค่า Affiliate เราขยายให้ ค่า Affiliate สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ นะครับ สี่ คือค่า ad คือในตอนเนี้ย TikTok เนี่ย ใครขายของใน TikTok เนี่ย โดยส่วนใหญ่นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ต้องยิง ad ถ้าเราจะยิง ad เนี่ย ค่า ad เราคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เช่น ค่า ad สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ คือ อาร์ โอ ไอ สิบ เท่านะครับอ่าสุดท้ายคือกำไรอ่ากำไรกี่บาทหรือกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ต้องการกำไรกี่เปอร์เซ็นต์หรือต้องการกำไรกี่บาทเราก็ใส่เข้าไปแต่ถ้าเราไม่รู้นะครับหลายคนบอกโอ้โหยังคำนวณไม่ถูกเลยจะเอากำไรกี่เปอร์เซ็นต์หรือถ้ารู้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์เช่นต้องการกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้อันนี้คือคำนวณง่ายเราลองแบบแบบที่หนึ่งก่อนคือต้องการกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ หรือนะจะบอกว่าหรือขอทางเลือกการตั้งการตั้งราคาสามทางเลือกหน่อยอ่ะแค่นี้แล้วกด enter นะครับโอเคอันนี้มันคือ default ที่ผมตั้งไว้นะครับเราจะแนะนำนะครับให้ใส่ทั้งหมดห้าค่านี้แต่ถ้าใครไม่ใส่ละห้าค่านี้มันจะขึ้น default สิ่งสิ่งที่เราต้องทำคืออะไร default คืออะไร default ก็คือถ้าสมมติเราใส่แค่สามส่วนนะครับใส่แค่สามส่วนค่า affiliate เราไม่ใส่มันจะขึ้นศูนย์นะครับพอขึ้นศูนย์เนี่ยเราก็ต้องบอกว่าอ่ามันจะขึ้นว่าให้ใส่เราต้องบอกว่าค่า affiliate ยังยังไม่มีแล้วก็บอกแค่ไม่มีแค่นั้นก็พอแล้วนะครับโอเคอ่ามันสมมติฐานมาให้นะครับอันนี้เห็นเนาะสมมติฐานสินค้าเคสมือถือต้นทุนห้าสิบบาทค่าคอมมิชชั่นของ TikTok เนี่ย หกจุดสี่สอง จากเปอร์เซ็นต์อ้างอิงจาก TikTok Seller Center ค่า Transaction Fee นะครับ สามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ platform fee อีก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด บาทนะครับ เอส เอฟ Fee คือค่าส่งนะครับอีก หกจุดสี่สอง ของราคาขายอ่าเห็นไหมสูงสุดไม่เกินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับค่า Affiliate สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายค่า Ad สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับค่าส่งไม่มีโอเคค่าส่งคือ Extra Com นะครับโอเคถ้าเราขายนะครับที่คำนวณไว้กรณีที่เราขายที่เก้าสิบเก้าบาทเห็นไหมมันจะมีตัวเลือกให้นะครับถ้าเราขายที่เก้าสิบเก้าบาทเราจะโดนค่าคอมมิชชั่น หกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หก อ่า หกจุดสามหก บาทโดนค่า transaction fee สามจุดสองหนึ่ง ก็คือ สามจุดหนึ่งแปด บาทอ่า infra ก็คือโดนอีก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด บาทนะครับค่า เอส เอฟ พี หกจุดสี่สอง ค่า Affiliate อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าจุดเก้า บาทนะครับค่า Ad อีก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าจุดเก้า บาทรวมค่าธรรมเนียมรวมค่าทั้งหมดต้นทุนสินค้าห้าสิบบาทเราควรขายอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทเพื่อจะได้ margin สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมง่ายไหมใครง่ายกดเก้าหน่อยอันนี้คือตั้งราคาแบบง่ายๆเลยแป๊บเดียวเสร็จนะอ่ะทีนี้เราบอกว่าเมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรผมบอกว่าขอทางเลือกการตั้งราคาสามทางเลือกให้หน่อยนะครับทีนี้ เป็นไง มันเปรียบเทียบให้เลยครับ เปรียบเทียบให้เลยครับ ขายง่ายคุณขายไปเลย เก้าสิบเก้า บาท ต้นทุน ห้าสิบ บาทนะ ขายไป เก้าสิบเก้า บาท แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าต้นทุนเนี่ยไม่ได้รวมนะครับ ไม่ได้รวมค่าดำเนินการ ค่าบริหาร ค่าเงินเดือนพนักงาน ยังไม่รวมเลยทั้งสิ้นนะครับ อันนี้คือค่าที่เราต้องไปคำนวณเบื้องต้นอีก ถ้าเรามีค่าธรรมเนียมเบื้องต้น หรือค่าบริหาร ค่าเงินเดือนพนักงาน คำนวณเข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปก็ได้ว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของราคาขายนะครับ ขายง่าย เก้าสิบเก้า บาท ค่าธรรมเนียม สามสิบหก บาท ต้นต้นทุนเนี่ยรวมต้นทุนทั้งหมดเนี่ยแปดสิบหก บาท กำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ ราคาสมดุล หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ค่าธรรมเนียม สี่สิบสี่จุดหนึ่งแปด บาทนะครับ กำไรสุทธิ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปดสอง บาท margin ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และค่าราคาพรีเมียมจากต้นทุน ห้าสิบ บาท เราขาย หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ ค่าธรรมเนียมทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบเอ็ดจุดหก บาทนะครับ total cost ค่าธรรมเนียมเนี่ยจะรวมบวกพวกค่า ad ค่า affiliate ด้วยนะนะครับกำไรสุทธิจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดสี่ บาทนะครับ margin ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ง่ายไหมเนี่ยหากเราต้องการขายเร็วคำแนะนำนะครับ ว่าต้องการขายเร็ว เก้าสิบเก้า บาท ขายกำไรน้อยแต่ดึงลูกค้าได้ง่าย อันนี้คือเห็นไหมคือเราต้องการขายแบบยอดขายและกำไร หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทกำไรเพิ่มขึ้นเข้าตัว หากต้องการภาพลักษณ์หรือพรีเมียมนะครับ เราก็ตั้งที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท อ่า ใครอยากได้ ดีป่ะ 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 อ่า ดีใช่ป่ะ ดีกดเก้าเข้ามา เห็นไหมอยากได้พิมพ์คำว่าอยากได้โปรแกรมตั้งราคา เดี๋ยวจะส่งลิงก์เนี่ย มันคือลิงก์นะไปถาม ChatGPT ธรรมดาไม่ได้นะครับ เพราะอันเนี้ยผมผมสร้างด้วย MyGPT นะครับ สร้างด้วย MyGPT มันจะคำนวณโปรแกรมราคามาให้ เช่นถ้าสมมุติถามใหม่นะครับ ถามใหม่ บางคนบอกว่า โอ้ยยังไม่รู้เลยกำไรเท่าไหร่ หรือยังไม่รู้เลย affiliate เท่าไหร่นะครับ เช่นเราจะขายนะครับ สมมุติเราขาย ขาย ขนมนะครับ ขายขนม ขนมเปี๊ยะ ขนมขนมเปี๊ยะนะ ต้นทุน เจ็ดสิบบาท ต้นทุนเจ็ดสิบบาท สมมุตินะต้นทุนสัก สี่สิบบาทกันสี่สิบบาท ต้นทุนสี่สิบบาท อืม ค่า affiliate ไม่รู้ affiliate ไม่ ไม่มี ยังไม่รู้ก็คือไม่มี ก็คือศูนย์ อ่า ค่า ad ก็ยังไม่รู้ ค่า ad ยังไม่รู้ ก็คือศูนย์นะครับ กำไร กำไรก็ไม่รู้ อ่า กำไรก็ไม่รู้ก็ต้องบอก บอกว่าช่วยคำนวณ ให้หน่อย หา เวลาคิดนะ หา ทางเลือกให้หน่อย ปึ๊บ แต่ถ้าเราไม่ใส่สองอันนี้ลองไม่ใส่ดูนะครับ ลองไม่ใส่ดูนะ อ่าลองไม่ใส่ต้นทุน affiliate อะไรนะ มันจะขึ้นให้เรา default นะครับ อ่าแต่แนะนำว่าก่อนคำนวณเนี่ย เนี่ยมันต้องใส่ห้าค่านี้ เห็นป่ะ คือถ้าเราไม่บอกอ่ะ เราต้องบอกว่าค่า ad เนี่ยเราจะคิดกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่รู้ก็คือใส่ศูนย์ ถ้ายังไม่เปิดให้ผมตั้งค่าศูนย์เลยไหม เห็นไหมอ่า ต้องการกำไรต่อชิ้นกี่บาท เห็นไหมอ่า ทีเนี้ยเราก็ใส่เพิ่มเข้าไปว่าค่า affiliate เห็นป่ะ ถ้าเราคือผมจะ default ให้ทั้งหมด ห้า ค่านี้ สินค้าคืออะไรได้แล้ว ต้นทุนสินค้าคืออะไรได้แล้ว ค่ากำไรต่อชิ้นน่ะรู้ไหมอ่า ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ ช่วยคิดให้หน่อย ค่า ad รู้ไหม ถ้าไม่รู้ก็คือใส่ศูนย์ ค่า affiliate รู้ยัง ยังไม่รู้ก็คือใส่ศูนย์ ทีนี้เราก็ใส่ค่ากำไรต่อชิ้น ช่วยคำนวณกำไรให้หน่อย ค่า ad ค่า ad ไม่ยิงก็คือศูนย์อ่า ค่า ad ก็คือ เอ ดี เอส ก็คือศูนย์ ค่า affiliate ก็คือศูนย์ อันนี้ลองคำนวณดูนะครับ อ่า ลองคำนวณดู มันจะให้ทางเลือกมาให้เรานะครับ เอ ไอ ที่ผมตั้งขึ้นมานะครับ จะช่วยหาทางเลือกให้สำหรับเรา ใครที่กำลังคำนวณราคา ลองเอาโปรแกรมนี้ไปใช้ดูนะครับ ซึ่งถ้าอยากได้พิมพ์คำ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 ว่าอยากได้พิมพ์เข้ามานะครับ ผมจะส่งลิงก์ให้ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าลิงก์อย่างเงี้ยมันต้องมันมันต้องใช้ อ่าเมื่อกี้หายไปแล้ว เอาใหม่นะครับ มันดีมัน error นะครับกำไรช่วยคิดให้หน่อยนะ ค่า ad ศูนย์ ค่า affiliate ศูนย์ โอเค อ่ะ ลองดู ลองดู รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ลองดู รอ รอแป๊บหนึ่งนะ โอเค อ่ะ ได้ละ สมมติฐานนะ มันจะแจกแจงมาว่าถ้าสมมุติเราขายที่ หกสิบ บาทเนี่ย จะโดนค่าอะไรบ้างนะครับ ได้กำไร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่รวมค่า ad ค่าอะไรนะ ทีเนี้ยมันจะเปรียบเทียบสิ่งสิ่งที่ผมบอกนะ สิ่งที่มันง่ายสำหรับเรานะ มันจะเปรียบเทียบราคานะครับ แบบส่วนที่สี่คือเปรียบเทียบ สาม ระดับราคา ขายง่ายเท่านี้ สมดุลเท่านี้ พรีเมียมเท่านี้ ในเงื่อนไขที่ไม่โดนค่า ad ไม่โดนค่า affiliate นะครับ ค่า affiliate กับค่า ad เนี่ยมันต้องเป็นเป็นเราที่ไปควบคุมเอานะครับ เช่นค่า affiliate เนี่ยเราต้องไปตั้งค่าเอาว่าเราต้องเอาค่า affiliate กี่เปอร์เซ็นต์ เช่น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องไปใส่ให้ ซึ่งถ้าเราไม่ใส่เราก็ใส่ศูนย์เข้าไปแบบนี้นะครับ ค่า ad เราต้องไปยิงดูว่ามันจะสามารถคุมราคาค่า ad ได้กี่เปอร์เซ็นต์ เช่น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องไปใส่ค่า default ขึ้นมา พอมันใส่เข้าไปเสร็จเนี่ย โปรแกรมมันจะช่วยคำนวณให้นะครับ โปรแกรมจะช่วยคำนวณให้แบบนี้ และเราจะสามารถตั้งราคาขายได้แบบที่ สามารถตั้งราคาให้เราสามารถเหลือกำไรได้ สิ่งสำคัญคือเวลาเราตั้งราคาเนี่ยโดยส่วนใหญ่อะเราไม่รู้ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ไงเราเลยต้องใช้โปรแกรมมาช่วยในการคำนวณราคา ซึ่งแต่ก่อนมาใส่ Excel คนดูก็ปวดหัวใช่ไหมครับ เราก็เลยอ่ะผมก็เลยทำ MyGPT มาให้ MyGPT ตัวเนี้ยจะไปช่วยทำให้เราสามารถตั้งราคาขายได้ง่ายขึ้น ใครที่อยากได้นะทักเข้ามานะ แล้วก็พิมพ์คำว่าอยากได้โปรแกรมการตั้งราคา ซึ่งพอเราตั้งราคาแล้วนะครับ การตั้งราคาเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่สำคัญมากนะครับ มันคือกลยุทธ์ที่สำคัญ การใช้กลยุทธ์ในการตั้งราคาเนี่ย คือจะบอกว่าเราต้องอันดับแรกนะ สิ่งที่คุณต้องทำนะครับ คือคุณต้องเข้าใจลูกค้าเราก่อนนะครับ เข้าใจว่ากลุ่มลูกค้าอะไรคือกลุ่มลูกค้าของเราเนี่ย ถ้าเมื่อกี้มันจะมีสามระดับใช่ป่ะ แบบระดับราคาขายง่ายนะ อ่า ราคากลางๆ เขาเรียกว่าสมดุลนะ อ่า ราคาพรีเมียม อ่า ถ้าคุณขายง่าย คุณก็ไปแข่งราคา อ่า การตั้งราคาไม่มีผิดไม่มีถูกนะ มันคือศาสตร์และศิลป์นะครับ ถ้าเราเป็นราคากลางๆนะ เป็นราคากลางๆ กลางๆก็แบบ แมสนะ อ่า แมส ไม่แข่งราคา ราคาพรีเมียม อันเนี้ยก็ขายราคาสูง คุณภาพดี ทีเนี้ยเวลาตั้งราคาเสร็จแล้วอ่ะ สิ่งที่ต้องทำคืออะไร ไปดูคู่แข่งนะครับ อย่าตั้งแบบตีต่างนะ นะ อย่าตั้งแบบตีต่าง คุณต้องไปดูคู่แข่งของเรา เราเข้าสามารถเข้าไป search ใน TikTok ได้เลย เวลาเข้าไปอ่ะไป search ใน TikTok เช่นถ้าสมมติเราขายขนมเปี๊ยะเนี่ย โดยส่วนใหญ่ผมจะเข้าไป search ใน TikTok นะ อ่า ผมจะชอบเข้าไป search ใน TikTok ไปดูขนมเปี๊ยะนะครับ
ตัวนะคะ พร้อมตัวอุปกรณ์
อืม โอเค ไป search ในขนมเปี๊ยะ สมมุตินะ เราเราได้ในโปรแกรมของใน อ่า MyGPT ของผมแล้ว เราก็เข้าไปที่ TikTok เข้าไปที่ร้านค้าบน TikTok นะครับ แล้วก็ search คำว่าขนมเปี๊ยะ อ่า ขนมเปี๊ยะ โอเค เรา search ขนมเปี๊ยะใช่ไหมครับ อ่า เราก็จะเห็นว่าราคาละ เห็นไหม เห็นราคาละ ว่า เฮ้ย ถ้าเราต้นทุนเท่าเนี้ย ขายราคาเท่าไหร่ได้ เห็นไหมครับ อ่า เราก็เข้าไปดูว่าขนมเปี๊ยะ อ่า ขนมเปี๊ยะ ดูขนมเปี๊ยะนี่นะ แป้งนุ่มนะ โอ้โห ขายไป สามพัน กว่าชิ้นละ อ่า ค่าคอมเขาไม่คิด หนึ่งชิ้น หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาท อ่า เราสู้ได้ไหมนะครับ เราสู้ได้ไหม อ่า อ่า ไปดู ดูตัวนี้ อ่า ดูตัวนี้ ขนมเปี๊ยะไส้ทะลัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท อ่า ขายไป หกแสน กว่าชิ้น หกแสน กว่าชิ้นนี่เท่าไหร่วะเนี่ย ไปนั่งไปนั่งพอเราตั้งราคาเสร็จแล้วอะครับไปดูในตลาดให้หมดนะหกแสนชิ้นเนี่ยคูณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาท โหขายไปแปดสิบล้านนะครับขายไปแปดสิบล้านขนมเปี๊ยะขายไปแปดสิบล้านเป็นไงโหดป่ะโหดเลยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทเราขายได้ไหมสู้ได้ไหมอ่าสู้ด้วยอะไรเห็นป่ะคือเราพอพอเราได้ตั้งโจทย์นะพอเราตั้งโจทย์ด้วยราคาเรียบร้อยแล้วว่าเอ้ยตัวเนี้ยกำไรมากกำไรน้อยกำไรกลางพอเราตั้งตั้งตั้งโจทย์เรียบร้อยเราก็ ไปทำการบ้านนะครับว่าราคาที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเราเรากำลังแข่งกับใครอยู่นะครับคู่แข่งของเราเป็นใคร อ่า list มาเลยคู่แข่งของเราเป็นใคร list ออกมา เพราะถ้าคุณไม่ list ออกมาเนี่ยมาตั้งแบบ งูปลาปลาเนี่ยเสร็จหมดเลยนะเราต้อง list เลยว่าหนึ่ง อ่าคู่แข่งคนที่หนึ่งเป็นใครเช่นเจ้า A สอง B A ขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท B ขายหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทอ่า C C ขายหนึ่งร้อย สิบเก้าบาทสมมุตินะถ้าเราตั้งละโดนโดนตั้งอย่างเงี้ยเราทำไงเราก็มานั่ง plot plot position นะครับว่าคุณภาพ อ่าเขาคุณภาพดีไหมแล้วก็ลองซื้อมาทานดูราคาล่ะเป็นยังไงแล้วก็ตั้ง A B C อ่าพอตมาเป็นแบบนี้พอพอตมาแบบเนี้ยจะทำให้เราเห็นว่า position ราคาของเราเนี่ยตำแหน่งของเราอันนี้คือของเราถ้าของเราเราจะขายยังไงนะครับของเราเราจะขายยังไง เราก็ไปดูปุ๊บอ่าของเราของแบรนด์ อ่าแบรนด์ G อ่าของเราจะขายตรงนี้ไหมคุณภาพดีราคาถูกลงมาหน่อยแบบนี้สู้ได้ไหมถ้าเราสู้ได้โอเคเราก็ลองไปดูว่าวิธีการทำคอนเทนต์ของเรานะครับจะทำคอนเทนต์แบบไหนถึงจะทำให้ขายได้เราก็ไปดูว่าแบรนด์ A เนี่ย แบรนด์ A แบรนด์ B แบรนด์ C แบรนด์ A แบรนด์ A แบรนด์ A แบรนด์ B แบรนด์ C เนี่ย เขา หนึ่ง เขาทำตลาด อย่างไร อ่า มีตัวตนไหม อ่าตัวตน สามไลฟ์สดไหม อ่าสี่ใช้อินฟูไหม อ่าห้า มีนายหน้าหรือเปล่า อ่าไปดูวิธีการทำทำตลาดเขาเช่นเขาอ่าอาจจะเป็นโรงงานโรงงานมาทำเองนะครับสร้างตัวตนหรือเป็นอินฟูเป็นตัวตนตัวเองเป็นอินฟูตัวเอง เราเป็นอินฟูก็เลยมาขายหรือเขาไลฟ์สดขายของยี่สิบสี่ชั่วโมง หรือเขาใช้แจกอินฟู หรือแจกนายหน้า นายหน้าเยอะ พันคน เขาใช้กลยุทธ์ไหนเขาใช้วิธีแบบไหนหรือเขาทำ หกสินค้าแตกต่าง อ่าสินค้ามีความแตกต่าง แตกต่างด้วยอะไรได้บ้าง สินค้ามีความแตกต่างด้วยอะไรได้บ้าง สินค้าจะแตกต่างอะไรได้บ้าง ไหนลองพิมพ์มาหน่อย มีอะไรบ้างที่สินค้าจะแตกต่าง คือมีคุณภาพดีกว่า คุณภาพดีกว่า เนื้อนุ่ม อ่า อร่อย อร่อยนี่มันเหมือนกัน หรือเยอะกว่า เยอะกว่า ไส้เยอะกว่า หนากว่า อ่า ดีไซน์สวยกว่า จริงๆอ่ะหลายคนอ่ะชอบเริ่มต้นผิดรู้ป่ะ ชอบเริ่มต้นที่ทำสินค้ามาแล้วค่อยมาตั้งราคา คือมันต้องตั้งราคาตั้งแต่ตอนเริ่มสินค้าครับ อย่าทำโจทย์ผิดนะครับ เราควรจะตั้งราคาตั้งแต่ตอนเริ่มอ่ะนะ คือต้องเริ่มตั้งแต่เริ่มอ่ะ ไม่ใช่ทำสินค้า หลายคนน่ะชอบไปทำสินค้าก่อนแล้วค่อยค่อยมาตั้งราคา มัน มันเลยทำให้โลกมันกลับกันน่ะ เพราะมันกลับกันน่ะ การขายมันจะยาก เพราะเรารู้ว่าตำแหน่งเนี่ย เนี่ย เรารู้ตำแหน่งที่เราจะขายครับ เรารู้ตำแหน่งที่เราจะขาย เราจะขายตำแหน่งเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าตำแหน่งราคาของเราอ่ะ ที่เราจะขายอ่ะ มันจะมีคุณภาพหรือราคาที่ดีกว่าเขายังไงนะครับ อ่า หรือใช้งานง่ายกว่า ใช้งานง่ายกว่าเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องของความสะดวกสบายนะครับ ใช้งานง่ายกว่านะครับ อ่า สะดวกสบาย สะดวกกว่า เร็วกว่า อ่า เร็วกว่า อันเนี้ย พวกเนี้ยคือ คือจุดแตกต่าง หรือประสบการณ์ดีกว่า ประสบการณ์ดีกว่า อ่า หรือบอกตัวตน บอกตัวตนได้ดี ประสบการณ์ดีกว่าคืออะไร ประสบการณ์คือเราใช้เข้าไปรู้สึกแบบ โห ฟีลลิ่งดีว่ะ โห รู้สึกแบบ คืออิ่มเอมกับความเป็นเรื่องเล่าของ branding อ่า อันนี้คือแบบ โอ้โห ซื้อเพราะประสบการณ์หลาย หลายสินค้านะ ผมซื้อเพราะว่าเจ้าของเขาเล่าเรื่องนะ อ่า เล่าเรื่องประสบการณ์เขาอะ เรารู้สึกว่า เอ้ย เรา เราซื้อประสบการณ์เขาอะ อ่า ถามว่าอร่อยกว่าดีกว่าไหม ไม่นะ แต่ผมชอบ ชอบประสบการณ์เขา แล้วเราก็ทำให้มื้อนั้นน่ะ มันมีประสบการณ์ในการเล่าเรื่องของเขา นึกออกไหมครับ อ่ะ ตัวตนดีกว่า ตัวตนดีกว่าคือตัวตนขายได้ไง ตัวตนตัวเองขายได้นะครับ ตัวตนตัวเองขายได้ แล้วคนซื้อจากตัวตนเรา นะครับ แล้วก็บ่งบอกถึง character บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ อืม เช่นเราซื้อหลุย หลุยวิกตอง หรือเราซื้อของลากาส ซื้อบ่ง บ่งบอกถึงความเป็นตัวเอง บ่งบอกถึงความเป็นชนเผ่าเรา บ่งบอกถึงความเป็นลักษณะตัวตนเรา อันเนี้ยเราสร้างความแตกต่างด้วยพวกนี้นะครับ แล้ววิธีการทำคือเราก็ลองทดสอบตลาดดูนะ ว่าเราเอาพวกเนี้ยมาทดสอบตลาด ถ้าเราเป็นสินค้าตัวเองอยู่แล้ว เราก็ทดสอบว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเราเอาไปลองขายกับคนเพื่อนๆนะเอาไปขายกับคนที่รู้จักลอง test ดูว่าเฮ้ยราคาแบบเนี้ยเขาจะซื้อไหมนะครับราคาแบบเนี้ยเขาจะยอมรับไหมถ้าราคาแบบเนี้ยเขาซื้อไปอ่ะแล้วคุณภาพแบบเนี้ยเขาจะซื้อซ้ำไหมนะครับพอเราได้แล้วเนี่ยก็ลอง launch ออกไปตลาด ลองไปทำตลาด ลองไปทำนายหน้า ลองไปทำสินค้า ลองไปทำคอนเทนต์และมาพูดถึงวิธีการทำคอนเทนต์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะจะบอกให้นะคือเป็นเป็นอะไรที่พรีเมียมมากนะครับหลายคนน่ะตกม้าตายนะครับผมจะบอกเสมอนะครับตอนนี้มันกลายเป็นยุคกลับไปอ่ะกลับไปเรื่องอะไรรู้ไหมครับกลับไปเรื่องของ back to basic มากเลยครับมันเป็นเรื่องของ สี่ พี ที่เป็นเบสิกสุดๆของอ่าของศาสตราจารย์ของการทำการทำกลยุทธ์ก็คือ Michael E. Porter ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ Philip Kotler นะครับมั่วจริงนะคือ สี่ พี ก็คือ product product ต้องดีอ่าเดี๋ยวครั้งหน้ามาพูดดีกว่านะครับ price อ่าวันนี้เราพูดถึงเรื่อง price นะครับ place place ก็คือสถานที่ที่เราขายตอนนี้ place มันก็ส่วนใหญ่จะเป็นออนไลน์กับออฟไลน์ออนไลน์ออฟไลน์อืมแล้วก็สุดท้ายคือโปรโมชั่นโปรโมชั่นเนี่ยไม่ใช่คำไม่ใช่แค่โปรโมชั่นรอบหน้าจะมาพูดถึงการตั้งราคาโปรโมชั่นแล้วกันนะครับอ่าโปรโมชั่นมันใช่มันไม่ใช่แค่การตั้งโปรโมชั่นแต่มันหมายถึงการสื่อสารนะครับอ่าการสื่อสารยังไงนะครับการ communicate นะครับ communicate ยังไงให้สื่อถึงกลุ่มลูกค้าเราและลูกค้าเราอยากจะได้ของเราและรวมถึงการตั้งโปรโมชั่นการขายด้วยนะครับตอนนี้มันกลับมาถูก back back to basic เพราะว่าทุกตลาดตอนเนี้ย เอ ไอ นะครับมันมีส่วนช่วยทำให้ทุกคนนะเข้าถึงการทำตลาดได้ง่ายหมดนะครับการยิง ad ตอนเนี้ยมันเลยเป็นการยิง ad ที่ไม่ได้ยากเลยครับการยิง จี เอ็ม วี Max เนี่ยคุณแค่รู้ค่า อาร์ โอ ไอ นะครับเดี๋ยวผมติดไว้สองเรื่องนะเรื่องของเอ่อเรื่องของ สี่ พี นะครับโดยรอบหน้ามานะครับเรื่องที่สองคือการยิง ad นะยิง ad ถ้าคุณรู้ค่า อาร์ โอ ไอ เนี่ยมันจะสามารถเอาไปยิงโฆษณาได้แม่นยำมากนะครับรู้ว่า อาร์ โอ ไอ กำไรที่เราอยากได้ได้เท่าไหร่ต้นทุนที่เราจะรับได้ในการยิงโฆษณาเท่าไหร่และมันจะยิงโฆษณาได้อย่างแม่นยำมากเลยนะครับใครที่สนใจเรียนของการทำคลิปวิดีโอการทำสินค้าบน TikTok การขายของบน TikTok นะครับการทำ branding การสร้างตัวตนการไลฟ์สดขายของยี่สิบสี่ชั่วโมงซึ่งตอนนี้ผมไลฟ์สดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่นะครับการผมก็มีแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองนะครับคือแบรนด์อาหารแมวนะครับแบรนด์ขนมแมวเลียนะครับการทำคอนเทนต์การสร้างตัวตนผมก็สร้างตัวตนอยู่ไลฟ์สดผมก็ไลฟ์สดอยู่นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยซึ่งผมไม่ได้ไลฟ์เองผมให้ทีมงานเป็นคนไลฟ์นะครับและที่สำคัญนะครับการยิงโฆษณาผ่าน จี เอ็ม วี Max นะครับและเรื่องที่สำคัญที่สุดคือการใช้ เอ ไอ ตอนเนี้ย เอ ไอ ผมเอา เอ ไอ มาประยุกต์ใช้ในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับในทุกๆอย่างที่ผมใช้นะครับการตั้งราคาเนี่ยผมพยายาม ทำออกมาทำให้ลูกศิษย์เนี่ยสามารถใช้ได้เป็นประโยชน์มากที่สุดอะด้วยการใช้ เอ ไอ ช่วยในการคิดแผนการตลาดในคิดการคิดสร้างตัวตนเนี่ยทุกกระบวนการเนี่ยผมจะเอา เอ ไอ มาช่วยและมันใช้ได้นะครับใช้ได้ไม่มากก็น้อยนะครับบางทีมันสะกิดไอเดียเราทำให้เราได้ไอเดียมากยิ่งขึ้นนะครับฉะนั้นทุกคนตอนเนี้ยผมจะแนะนำว่าต้องใช้ เอ ไอ เป็นนะครับเพราะมันจะสามารถช่วยทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นประสิทธิภาพดีขึ้นใครที่สนใจคลาสเรียนคลาสนี้นะครับก็สามารถแอดเข้ามาได้ที่ แอท TikTok ad นะครับหรือทักมาได้ที่เพจอาจารย์เชียงกัดไม่ปล่อยทุกแพลตฟอร์มและที่สำคัญตอนนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับให้เราทำนะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับอย่าทำแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งเพราะเวลามันมีปัญหาเนี่ยคุณจะมีปัญหาไปด้วยนะครับ diversify นะครับกระจายความเสี่ยงของเราอะกระจายหลายหลายๆรายได้หลายๆช่องทางจะทำให้เราอะเวลาธุรกิจนั้นมีปัญหาเราจะได้อยู่รอดในอีกธุรกิจหนึ่งได้นะครับพยายามกระจายความเสี่ยงและให้มันเชื่อมโยงธุรกิจกันนะครับและสุดท้ายคือกัดไม่ปล่อยเท่านั้นนะครับมันถึงจะสำเร็จนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากหวังว่าไลฟ์นี้จะเป็นประโยชน์นะครับใครที่อยากจะรู้เรื่องราวมากกว่านี้นะครับให้กดเข้ามาที่ at TikTok ad นะครับ at T I K T O K A D S นะครับกัดไม่ปล่อยเท่านั้นมันถึงจะสำเร็จนะครับลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีนะครับ